ะะเ,ออเรามาก่อนในฐานะที่เราเคยทำงานร่วมก,กับประเทศจีนมาที่ศูนย์วัฒนธรรมได้ส่งตัวแทนเราเป็นคนไทยที่ทำงนานสารสัมพันธ์ไทยจีนมาตลอดส่งมาแสดงแทนสิบวันแต่สิบวันหลังเนี่ยเดี๋ยวประเทศจีนเขาจะมาเองเลยนะคะก็เลยกลับเรียนให้ทราบก่อนแล้วก็คงเป็นที่สบายใจขอบพีกอแล้วก็ลา่วยนะคะแต่ก็ตอนนี้ประเทศ ก็ได้นำศีลปาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนอย่างเยอะซึ่งดูอย่างสยามนิลมิตรนะคะเขาก็จาลองของเราไปอยู่นมาที่นั่นแล้วแล้วก็ค่อยจเป็นที่จะมาประเทศไทยแล้วนะคะตามที่ได้ข่าวลงลองไปเจอทางยูทูบนะคะซึ่งถือว่าประเทศไทยก็เป็นต้นแบบของวัฒนธรรมที่ดีซึ่งเขาลอกเอ็นแบบไปของเราแบบเต็งเต็งเลยค่ะซึ่งตอนนี้สีภาาหรือว่าวัฒนธรรมเกี่ยวกับไทยเนี่ย ได้รอเรียนได้เหมือนมากแล้วแต่ว่าความสัมคัธ์ของเราก็ยังมีอยู่ก็คือที่สูงวัฒนธรรมก็จะมีการเชื่อมสัมพันธ์กันก,ก็ทํางานร่วมกันแบบนี้ค่ะคือเราไปหาเขาเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาส ได้เข้ามาครั้งนี้เป็นครั้งแรกโดยการนำสองท่านอัจาราแล้วก็รับเชิญพวกเรามาก็เป็นเกียรติแล้วก็วันนี้อย่างเมื่อวานนี้ไปที่จันทบุรีก็แสดงศิลปะก่อนแต่ก็ยังไม่ได้รับความอบอุ่นมากมายเหมือนแบบนี้นะคะก็คือเหมือนบว่าวันแรกก็ลองเซิร์ฟๆก่อนแต่มาวันนี้ตั้งแต่เช้ายันมืดซึ่งณตอนนี้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ เขามาเองเลยเขาเห็นแบบนี้เขาคงประทับใจมากกว่าเราทุ่มกินคนไทยขณะคนไทยยังประทับใจแบบนี้เลยจีนที่เป็นตัวแทนคิดว่าคงประทับใจมากมายก็ยังไงก็ฝาะขอกร่าบขอบคุณท่านรองแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะที่ให้การต้อนรับพวกเราถึงจะไม่ใช่จีนโดยตรงแต่ก็ทํางานร่วมกับจีนมาแล้วก็คิดว่าจะนําเรื่องดีๆเหล่านี้ จะไปบอกกล่าวให้กับพี่น้องชาวจีนที่ทํางานร่วมกันกันเราเนี่ยได้ทราบนะคะว่า แนแก็ไม่คิดว่าเออทางสามชาติทุกชาติเลยนะคะที่มาเนี่ยเก่งมากเลยแล้วก็เราก็เป็นมิตรดีต่อกันมีความสัมพันธ์ที่ว้าโครงการจัดแต่แนี่ยดีมากซึ่งแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งของเราไม่ได้น้อยหน้าไปจากประเทศอื่นเลยก็มีความภูมิใจแล้วก็ปีหน้าเด็กท่านอเตอร์อัจฉราชวานีว่าโครงการเปิดรถไฟฟ้าไทยกัมพูชาจะเชิญุ่มพวกเราและ เรียนมาที่สุรินทร์สอนเพื่อกา้ประมาณนี้นะคะก็เลยเปิดหมายถึงว่าประชุะะะมก็แบบเข้าๆแค่นี้แต่แต่ยังไงก็ขอราบขอะคุณนะคะสิ่งที่ให้การต้อนรับพวกเราจะนาข่าวสารและก็สิ่งที่ประธาใจเหล่านี้กลับไปบอกกับพออี่น้องชาวจีนที่เรามาเป็นตัวแทนในอีกสิบวันเราก็จะมาแสดงจริงเนาะคะ่ะเราต้องช่วยเขาก่อนเพเนื่องจากสถานการณ์โควิด าแยกซีนเขาเหรืออะไรแต่เราทำงานร่วมกับภามาตลอดก็เลยช่วยกันได้ก็ช่วยกันยังไงก็ขอกรับขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีจะนําความ